เดี๋ยวผมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้ก่อนนะ
เอาอีกแล้วไงมึงถ่ายหนุ่มกูถ่ายลิ
เอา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 ไว้เอาไว้แบล็ก
ภาพ
นดาน่ะ
เมลไว้แบล็กเมล
ประวัติศาสตร์กูมา
พี่กูเดี๋ยวเถอะ
เฮียแล้วดูแล้วเฮียก็ขยันแบบเอาจริงนะ ถ้าเราไปถ่ายแบบเราจะอีกลุคนึง
อ่า
อันนี้คือสภาพเบ้าหน้าที่กูไม่ได้แต่งนะ
น้องชิทำหน้าที่สวยที่สุดในชีวิตครับน้องชิทำหน้าที่สวยที่สุดในชีวิต
อืม
สวยเลยสวยที่สุดในชีวิต
อ่า
ฉันก็สวยได้แค่นี้แหละ
น้องชี้ก็สวยอยู่แล้ว
<laughs>
อยู่ทำก็ทำตาจะเป็นสระอิอยู่แล้ว <laughs> เออลืมหน่อยลืมหน่อย
พี่ลินดาอย่าแซวหนูสิหนูเป็นคนตาชั้นเดียวแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ลืม ลืมหน่อย
ชี้ก็เหมือน
เออเฮียโอเคอันเนี้ยชีโล่งใจมากเลยเฮียเปิดแบบนี้ด้วย
เดียว
อ่ะ ถึงเวลาแล้ว
พี่ลินพี่ลินอันนี้อยากเห็นหน้าพี่ลินโอ้ยเห็นหน้าแบบ
โอ้นี่ โอ้สวัสดีค่ะภรรยาพี่ลิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นไหม
ก็บอกแล้วเหมือนในรูป
เออเหมือนเป๊ะมากอ่ะ
<laughs>
เหมือนใน
เหมือนเป๊ะ
พี่ลิน
รูปใช่ป่ะ
มากเลยเหมือนมากเลยพี่เป๊ะมาก
เหมือน
เงยกล้องขึ้นหน่อย เงยกล้องขึ้นหน่อย
ก็บอกแล้วเหมือนในรูป
พี่ลินเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอาย
จะอายอะไรเจ๊
เป๊ะมากเลยเป๊ะมากเลยอ่ะอายทำไมสวยจะตาย
เดี๋ยวก่อนชี้ดูเหรียญก่อน
เหมือนในรูปเหมือนในรูป
เหมือนในรูปมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ ขออนุญาตทุกคนนะคะขออนุญาตโยนเหรียญให้ให้พี่ลินนะหนู
ผมผมรู้สึกว่า
โอ้โห
อาจจะไม่ได้โยนให้เพราะหนูมีแค่สามเหรียญเอง พี่ลิน
รู้สึกอะไร
ไม่ที่ต้องอันนี้ก็ต้องเปิดอันนี้ก็ต้องเปิดหน้าด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะบอกให้พี่ก็เปิดไงเราต้องเปิด <laughs> ขอบคุณค่ะ
ล่าสุดเขาดูหนูแล้วเนี่ย อุ๊ย อุ้ยพี่แอ
ขอบคุณ
รู้สึกว่า
นนี่
มาก
อะไร
เธอ
เลย
พี่โชค
สวยมากเลยอ่ะ
อ่า น้องคนที่ที่โดนสลับเปลี่ยนกับตัวเราชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรตอนนั้น
ชื่อ ชื่อลิน
ก็ใช้ชื่อลินพอเรามาแทนเขาก็ใช้ชื่อลินสวมรอยเดิม
ฉันโยนให้ใครเนี่ย เฮ้ย
ชื่อลินลินเนี่ยอ๋อลิน
อืม
เขาเขามีอะไรฝากมาบอกเตรียมฟังนะ
อืม
เอาร่างฉันคืนมา
อุ้ยพี่ เดี๋ยวก่อนพี่ลินดา พี่ลินดา
นี่ดูมือมือสวยไหม
พี่ลินดาอย่าอย่าปิดกล้องนะเธอสวย จริงๆนะ
อืม พี่พี่พี่ลินพี่ลินพอเวลาพี่ลินพูดปุ๊บนะหน้าพี่ลินไม่เหมือนกันเลย
นี่ดูกล้ามดูกล้ามดูกล้าม นี่มีกล้ามด้วย
อุ้ย
นั่นเป็นไงอ่ะ เออ
เขาเขาบอกว่า
โอ้โห
อืม
เขาเป็นคนไม่มีเอวเขาเป็นคนไม่มีเอว
พี่คะ
ไม่มีเอวตัวใหญ่เหมือนผู้ชายเนี่ยเออ
เขาเป็นคนไม่มีเอวแต่เขามีกล้ามเอาไว้อะพี่ลินเปิดกล้องเดี๋ยวนี้
อืม
อืม อายทำไมพี่ลินไม่ได้เป็นคนขี้เหร่นะ
<laughs> อันนี้อันนี้ทุกคนมีโอกาสได้เห็นหน้าพี่เขาแล้วนะอ่าเสียงแก
ก็
ไม่หนู
จะเป็นผู้ชายเลยอ่ะแต่หน้าเป็นแบบผู้หญิงมากเลย
หนูดีใจหนูดีใจที่เห็นหน้าพี่แอนนี่ด้วยพี่แอนนี่โคตรสวยอ่ะ
อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
สาวติดเยอะใน TikTok เนี่ยตามกันหลายคนเลย
หรอ
เออเสียงเพราะไงเสียงแบบเสียงเท่ไง
ทำไมอ่ะ
เท่ป่ะ
เสียงดูดี
หนูพี่โชคหนูเป็นดาวเต้นทุกห้องเลยส่วน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
หรอโอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
มากจะไปเต้นทุกห้องอ่ะ เป็นดาวเต้น
อืม
เอ้า
<laughs>
พี่ลิน พี่ลินเป็นดาวเต้นด้วยเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอเอ็นนี่
นะ
อืม
โอ้โห
โอ้โหกลายเป็นกลายเป็นหน้าหน้าใหญ่กว่าเขาหมดเลยทีเนี้ยโอ้โหอุตส่าห์อุตส่าห์ซ่อนหลังกล้อง
อืมนั่นล่ะ
คุณคุณกระต่ายพร้อมหรือยังครับคุณกระต่ายคุณกระต่ายพร้อมหรือยัง
โอ้โห
โอ้ย
เอาละเอาละโดน
มีกระต่ายเอาพี่กระต่ายไปแล้วมาโชว์ให้ดูหน่อย
โดน
อ๋อ
แล้ว
อาแล้วพร้อมยัง
นอนอยู่ค่ะนอนอยู่
จะได้จะได้จำหน้ากันได้ไงเวลาเจอกันได้ทักถูก
ให้
เอ้า
กลัวทักไม่ถูกเหรอ
เอาจริงนะพี่แอนนี่สวยมากเลย
<laughs> จะได้ทักถูกทักถูกนี่นี่ไม่มีนี่เป็นนี่เป็นเกสนะเนี่ยไม่มีแอปถ้ามีแอปนะเดี๋ยวจะให้สวยกว่านี้อีก
โอเคเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดแอปแป๊บสักครู่นะคะ
<laughs> ถ้ามีแอปจะให้สวยกว่านี้อีก <laughs> เราต้องสวยด้วยแอปดิใช่ไหมพี่ลินดาเราต้องสวยด้วยแอป
พี่ลินพี่ลิน ชอบชอบชอบเสียงพี่ลินนะตอนตอนแรก
แล้วแล้ว แล้วเขาบอกว่าคนมีคนมีญาณมีเซนส์เนี่ยจะมีกากากบาทกลางฝ่ามือมีมีกันไหม
มี ดามี
มีไหมเหรออันนี้อันนี้เป็นรูปตัว
คุณแอนนี่มีไหม
A เลยค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
มีไหม
เห็นยัง
อือหือ
เห็นไหมมองเห็นไหมคะ
อือหือ
ต้องต้องเป็นมือซ้ายหรือมือขวา
รูปรูปตัวเอแล้วทำไมอะรูปตัวเอแล้วทำไม
มันเป็นรูปตัว A อ่ะมันไม่เป็นรูปมันไม่เป็นกากบาทอ่ะ
มือซ้ายใช่ไหมพี่ลิน
มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วคุณหลินมีไหมคุณหลินมีกากบาทกลางฝ่ามือไหม
คล้ายๆดาปะ
มองไม่เห็น
เฮ้ยแต่เส้นแกชัดอยู่นะพี่ลินอะพี่ลินดา
มองไม่เห็น เอาโตเอาเส้นเอาเส้นใหญ่ๆมาให้ดูหน่อยดิ
ของหนูมีอันนี้โอ้โหอันนี้ใหญ่เริ่มเลยเนี่ยกลางกลางฝ่ามือพอดีเนี่ย
เออ
กลางเส้นชีวิตเลยเนี่ย
หนูขอดูเส้นข้างบนหน่อยได้ไหมคะ
ยังไง
มือมือ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะดูดูเส้นเป็นเหรอดูให้
เมื่อกี้เนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณหลินให้คุณหลินขึ้นมาก่อน
พี่มั่งดูเส้นเป็นอ่ะ
อ่ะโชว์โชว์โชว์กลางฝ่ากลางฝ่ามือเป็นไง
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย ได้เหรอ
นี่ไงตรงนี้ไง นี่
จากดูลายมือแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามือนี้
อ๋อกลางบอก
นี่ไง
ตบตบควายนี้ตายล้มแล้วครับผม
อีอีอี อีกข้างหนึ่งอะคะ
นี่ไง
อีกข้างหนึ่งไว้ไง
อีกข้างหนึ่ง
โอ้กลางเลยน่ะ
ใช่อือฮึ ชัดเลยอ่ะ
น่ะเห็นไหม
ทำไม ทำไมพี่เขาลายมือชัดจัง
แล้วเป็นคนหนักแน่น ดูดูเส้นมืออะเส้นมือเข้มเป็นคนหนักแน่นหนักแน่น
อืม
เห็นไหมชัดเจนด้วย
อืม
อืม
ไม่มีหลายเส้นด้วย
เส้นเข้มมากเส้นหนูไม่เข้มเลย
ใช่ใช่ คนหนักแน่นไง
หนักแน่นดุดันไม่
แสดง
จริงๆ
เกรงใจ
ว่าหนู
คนเข้มแข็ง
ใครแต่เพื่อน
ใจอ่อน
เอาตัว
ก็เกรงใจเรา
แสดงว่าหนูใจอ่อนใช่ไหม
ฉันคืนมา
เห็นไหมคนชัดเนาะคนมือชัดเนาะ
เอามือฉัน
เฮีย
พี่พี่
คืนมา น้องน้องคนนั้นฝากมา
ชัดเจน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแกมีการกระบาดกลาง
พี่โชค
พี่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 ลินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่มือเมื่อกี้มือเมื่อกี้
ฝ่ามือจริงๆนะ
พี่เคยมีประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ใช่ไหม
เห็นไหม
เฮ้ย
ก็ครั้งที่ตายไง
คุณแอนนี่ดูลายมือ
อุ้ย
นั่นไง
เป็นด้วยหรือ
อืม
อ่าดูไม่เป็นแต่ดูได้เป็นบางเส้นบางเส้นอันเนี้ยเส้น
เส้นชีวิตนะอืม
เส้นแค่แกมีเส้นอยู่ตรงกลางอยู่เส้นหนึ่งเลยขีดค่าเลยค่ะจะต้องมีอุบัติเหตุครั้งใหญ่แน่นอนหนึ่งครั้ง
อืม อืมใช่
อย่างน้อยๆต้องหนึ่งครั้ง
เป็นคนอายุยืนอยู่นะ
สองข้างเลยเหมือนกันสองข้างเลย
หม่ามี้ดูลายมือเป็นด้วย
เดี๋ยวดู
นั่น
เห็นไหม
ให้ผมหน่อยเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้กล้องมันจะชัดไหม
เห็นไหมน้องน้องสนใจละ เม เมเมกาเมกานี่เตรียมตัวเลยเนี่ยยังต้องเจอ
อ่า
เอาแต่พี่โชคพี่โชคใครก็ดูเลยพี่โชค
อีกเยอะเพราะเมกาเป็นคนทำบุญเยอะเป็นคนทำเรื่องอะไรนะเขาเป็น สายปฏิบัติด้วยเขาต้องเจออีกเยอะ
พี่โชคขึ้นจอใหญ่เลยเออ
มองเห็นไหมมองเห็นไหม
เมกาเหรอ
โอ้โหดูเส้นลายมือเขาดิ
เดี๋ยวหนูจะดูให้นะ
นี่
เฮ้ย
ดู
มือขวาอันนี้
แต่แต่เส้นแก
เฉยๆ
มือขวามือขวา
ชัดมากเลยนะ
โอ้โห
นี่มือขวา
เนี่ยมือขวาครับ
เดี๋ยวคุณเมก้ารอก่อนร้อยเหรียญครับร้อยเหรียญ
อืม
แล้ว
<laughs>
พี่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 โชคค่ะเอาเอาใครทายใครใครใครดูให้พี่แกหน่อยดูดูให้ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยพูดอ่ะใครดูเลย
มือซ้ายแล้วเฮียแล้ว พี่แอนนี่
อ่าอันนี้อันนี้เส้นลายมือเส้นลายมือโอเคเลยนะไม่ไม่มีไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงถึงจะมีก็จะมีเล็กน้อยนะเท่าที่เห็นแต่ว่าพี่เป็นคนที่ยังไงก็ช่างพี่จะเป็นคนที่เก็บเงินไม่เคยอยู่เลย ไม่เคยเลยเงินจะรั่วไหลอยู่ตลอด จะต้องมีเรื่องต้องจ่ายต้องใช้
รู้ไหลจากใครอ่ะ จากจากคนรอบข้างใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่
อยากรู้ว่ามีเนื้อคู่พี่เอานิ้วโป้มานิ้วโป้ให้หนูดูหน่อย นิ้วโป้ชี้อย่างเงี้ยค่ะทำทำนิ้วโป้แบบเนี้ยนิ้วโป้มาใกล้ๆนิดนึงเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยเออแบบเนี้ย
เห็นยัง
มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นเส้นมันมองไม่เห็น เออโอ้โอ้ไกลเมื่อกี้จะเห็นแล้วเมื่อกี้เกิดมาเห็นแล้วอ่ามีค่ะมีนะคู่มีมี มี อ่าเป็นรูปลูกกระตาแสดงว่าแฟนจะสวยนะคะแฟนสวย อืม โอเคแล้วแฟนสวยแสดงว่าไม่ต้องไม่อยู่โสดหรอกเดี๋ยวก็มีค่ะ
สองคนสองคน
อืม
อันนี้มือซ้ายมือซ้าย
นี่สองคนเลย
อืม
ผู้ชายเขาดูข้างขวาเขาไปดูซ้ายผู้หญิงดูซ้าย นั่นเห็นไหมเนี่ยเขาก็มีกากบาทเห็นป่ะน่ะพี่เขาก็มีกากบาทเห็นไหมน่ะ
มีตรงกลางเลยแหละ
แต่ว่า
อืมมีตรงกลาง
พี่ พี่มองว่ามือแกเนี่ยเป็นลักษณะว่า แกชอบชอบโชนผ่านเรื่องเยอะๆเรื่องร้ายๆมาเยอะ ที่ในมือของแกเห็นไหมมีแต่เส้นแบบว่า
อืม
ตรงนั้นตรงนี้เหมือนจะขาดเหมือนจะไม่ขาดเหมือนจะอะไรเข้าใจป่ะ
ใช่ แต่เขาจะรอดมาได้ทุกครั้งไงเขาจะไม่โดนเขาจะไม่โดนหนัก
แกเหมือนน่ะชอบพเนจร แกชอบอะไรนะ เออแค่ชอบเอพเนจรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอืมพี่เป็นคนรักสันโดษแล้วก็ชอบการเอ่ออะไรพเนจรล่องเล่ล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เดินทาง
เออเออเดินทางประมาณนั้น
ตลาด
ของแกน่ะผ่านมานี่ชีวิตของแกจะแบบโลดโผนบ้านบ้านเราเรียกอ่ะง่ายๆน่ะนะแล้วก็พี่ก็เป็นคนเข้มแข็งเพราะว่าเส้นพี่อ่ะเข้มมากเลยอ่ะเนี่ยแต่แต่เส้นมือพี่อะเข้มเหมือนหนูอ่ะเหมือนเหมือนหนูอ่ะหนูจะเข้มจะเป็นคนหนักแน่นไม่ค่อยฟังใครหรอกฟังตัวเองเนี่ยมือเขาเนี่ย
อืม
ทำนายเสร็จยัง
เนี่ยพอมีเก็บเงินได้ก็มีเรื่องต้องใช้เงิน
ดู ค่าค่าทำนายมือ
เป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่
มือ
พี่สามร้อยเหรียญนะ
แต่ว่า
โอ้โห
ใช่ไหมใช้ใช้ใช้มือซ้ายจับเงินจะอยู่กว่าเมื่อกี้นะพี่ใช้มือซ้ายจับเงินเงินจะอยู่มากกว่ามือขวาอันนี้คืออันนี้จะดูได้เป็นบางเส้นไง
อืม
แต่เส้นมือแก
ตอนตอนฝังเหล็กไหลนะจะมีเหล็กไหลปีกแมลงทับกับเหล็กไหลเงินยวง
ขาดขาดหลายๆอัน
ผมก็คิดว่าเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยผมจะไว้แขนซ้ายตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยนะ ตรงตรงตรงข้างๆกล้ามเนี่ยปรากฏว่าแล้วพอน้องเขาฝัง
อืม
ตอนแรกเขาจะฝังเหล็กไหลเงินยวงไว้ข้างขวามันฝังไม่เข้าเออแปลกไหม สุดท้ายก็ต้องเอาออกมาแล้วมาฝังข้างซ้ายแทนและข้างขวาเป็นเหล็กไหลพญาเหล็กไหลปีกแมลงทับ ด้านซ้ายนี่พญาเหล็กไหลเงินยวง
อืม อืม
ฝังฝังเหล็กไหลด้วยเหรอ
คุณ ฝังคุณเมคาจะดูใช่ไหมครับผมลดให้เหลือเก้าสิบเก้าเหรียญพอครับผม
ครับ
พร้อมยังครับผมพร้อมยังครับ
แทนที่จะให้แม่แม่หมอให้แม่หมอให้เรา
แม่หมอจ่ายตังค์ซะอย่างนั้น
<laughs> อืม
อ่ามาขึ้นมา
ไม่มีตังค์เลยว่ะ
อ่ะคุณเมคาครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ช้านี่เพิ่มร้อยสองเหรียญครับผม
อืม มีเพิ่มเงินนะ
ลายมือผมเส้นเส้นจะยุ่งยุ่ง
สูงหน่อยมันมัน
อ๋อเขาเส้นเส้น
โอ้โห
ขึ้นมาสูงหน่อยมันโดนตัวอักษรบัง มองมองหน้ากล้องด้วยมองหน้ากล้องเออ
อันนี้เขาก็มีกากบาทนะดูดีๆเลยหลายกากบาทเลยอะ <laughs> เส้นมือสับสนมากเลยนะเยอะมากเลยอะ เอาใครจะดูก็ดูเลยใครดูใครดูก่อนได้เลย
เขาเขาน่าเขาน่า เขาเขาน่าเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือไอ้เส้นลายลายมือของเขาที่ที่ออกมามันเป็นเส้นที่แบบว่า โอ้โหมีมีกากบาทด้วยอันนั้นน่ะมีกากบาทอยู่ อยู่ตรงนู้นเลยฝ่ามือตรงเนี้ยตรงด้านบนน่ะ
ก็เหมือนที่ที่เดียวกับพี่เนี่ยเหมือนกัน
อืมเคยคือเป็นคนที่น่าจะเคยนี่ด้วยเคยแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เคยถูกหลอก เคยเคยถูกหลอกเพราะว่าเป็นอะไรที่มีเส้นลายแยกแปลว่าตัวเองแบบว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเหมือนแบบไม่มันต้องมีทางเลือกอ่ะเป็นคนต้องเลือกอ่ะมีอยู่ก็คือเหมือนว่าตัวเองไปไปไหนมาไหนไปเจอคนปุ๊บจะต้องมีปัญหากับคนเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอใครที่แบบว่าไม่มั่นใจอะไรยังไงก็อย่าไปให้ใจเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาจจะโดนหลอกได้ง่ายเป็นคนอาจจะโดนหลอกได้ง่ายเรื่องเรื่องการเงินโอเคอยู่การเงินใช้ได้นะคะไม่มีไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องใช้สมองมากมากกว่าที่ที่ปกติต้องทำอ่ามีลูกหรือยังมีลูกคนนึงเนี่ยคนนึงเนี่ยเห็นมาเป็นผู้ชายนะคะ
ยังครับ
เห็นเส้นลูกเนี่ยถ้ามีลูกจะได้ลูกโดดลูกลูกคนเดียวผู้ชายเห็นเห็นคนเดียวค่ะเห็นเส้นเดียวเออที่อันนี้ดูได้นะเส้นที่อันนี้ดูเป็นอ่ะนี่จะบอกได้แค่เส้นที่ดูเป็นเพราะเส้นอื่นไม่ได้ไม่ได้รู้มาเพราะว่าเส้นที่เรียนที่เรียนมาก็คือเป็นเส้นที่เอ่อมันมีคนเกาหลีอ่ะมาสอนอ่ามาเก๊าไม่ใช่ไม่ใช่เกาหลีมาเก๊าเขามาสอนมาบอกว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนก็เลยจำได้เป็นบางเส้น
อืม
อยากถามอะไรอ่ะอยากถามอะไรเปล่า
ก็ไม่มีครับให้ให้ให้วิเคราะห์เฉย
ไม่มีปัญหาเรื่องไม่ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงใดๆทั้งสิ้นสบายใจได้สบายใจได้อืมอาจจะมีแค่ปัญหาแค่สุขภาพนิดหน่อยไม่มากนะคะเดี๋ยวดูขอเสขอดูนิ้วโป้หน่อยนิ้วโป้ขวาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นคนที่ถ้ามีแฟนแฟนก็รวยนะมีเงินนะเนี่ยอืมมีเงินมีเงินใช้ได้ใช้ได้แฟนสวยด้วยมีตังค์ด้วยเป็นคนที่มีมีเงินมีทองเก็บแหละคนเนี้ยใช้ได้
สวยแบบสวยแบบแบบลิ้นลิ้นป่ะ
นี่สวยกว่านิดหน่อย
นี่มีนิดหน่อยด้วยนะ
<laughs> สวยกว่านิดหน่อย
นี่เอาสวยเอาหล่อมั้ย
เออ
ๆมีครับ
มีเห็นไหมมีแฟนเห็นไหมแฟนสวยไหมถามจริงอะตอบมา
ก็สวยอยู่นะก็เมื่อกี้เพิ่งลงไปอะอิชิดะแฟนผม
อันแน่ อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อนี่สามีคุณอิชิดะแล้วครับผม
นั่นไง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อือหือ
อ๋ออยู่ญี่ปุ่นด้วยกันทั้งคู่เลยหรือครับ
อ่ะผมผมอยู่ไทยครับอยู่ลำปาง
แฟน อ่าแฟนเขาอยู่ญี่ปุ่นแสแสดงว่าแฟนเขามีเงินนะเนี่ยเป็นเป็น
ฟัง
อ๋อ
จริงๆอิชิดะเป็นคนมีตังค์ใช่ไหมบอกมาตรงๆ
เนี่ยเพิ่ง
เพราะว่าเส้นเส้น
ครับ
เขาบอกว่าเส้นบอกเนี้ยเส้นอย่างเงี้ยถ้าเห็นเป็นรูปลูกกระตานะคะมันจะเป็นแปลว่าเรามีคู่แล้วถ้ามีเส้นอยู่ข้างบนเส้นนั้นอีกอ่ะเส้นนิ้วโป้ตรงกลางอ่ะตรงเนี้ยถ้ามีมีเส้นเล็กๆอยู่อ่ะแปลว่าคนที่เป็นเนื้อคู่เราเขามีเงินนะเขาไม่ได้เป็นคนจนแบบว่าต้องมานั่งเกาะเรากินอะไรอย่างเงี้ยอืมแสดงว่าใช้ได้นะเนี่ยไอชิดาเอไอชิดาเธอเนี่ยมีเงินนะเนี่ยเป็นสาวมีตังค์แล้วนะ
หายไปไหนละอิจิด้าหายไปไหนละ
ล่วงไปข้างล่างแล้วมั้ง
อืม
อ่า
อีจนค่ะเขาบอก
อ่าคุณแอนนี่ครับ
มีโจรหลอก
คุณแอนนี่เดี๋ยวผมจะนึกนึกหน้าตาเนื้อคู่ผมตอนห้าขวบเดี๋ยวคุณแอนนี่สัมผัสดูนะครับผมเห็นเห็นหรือยังครับผม
ตัว
พี่แอนนี่เน็ตมันตัดไปเน็ตมันหมด
เออเฮอ บอกมาเดี๋ยวนี้บอกความจริงมาว่าเขาเป็นคนมีเงินใช่ไหมเธอเนี่ยชอบเก็บเงินซ่อนผัวเหรอ
ชอบซ่อนเงิน
อ่า ล่าสุดก็หาก็หางานเข้าบ้านเราแล้วหนึ่งพี่ลินดาดูดิ
<laughs>
ล่าสุดเขาทักเราว่าชอบเก็บเงินซ่อนผัวแล้ว
อืม
เออ
ล่าสุดบัญชี
เออเก็บเงิน
รู้
บัญชี
เก่ง
แล้ว
หนูแม่ค้าเป็นคน
นะจะได้เรา
น้องชิรู้แล้วว่าแฟนชื่อเมคา
จัดการ
อืม แหมแล้วก็มานั่งพูดแล้วก็มานั่งพูดอยู่นี่แหละว่าตัวเองโสดตัวเองโสด
เอา
อืมเยอะ
<laughs>
เนี่ยโผล่มาแล้วเนี่ย
ไหนบอกว่าคนอื่นทนไม่ไหว เราทนไม่ไหวเราก็ไม่อยู่ด้วยไง <laughs>
เออเห็นไหม
อืมฟ้องแล้ว
แต่แต่แต่ผมจะทำนายน้ำเสียงของเมคุณเมคาให้ฟัง เขาเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่เรื่องมาก อะไรก็ได้ ใจกว้าง
ใช่ อืมถูก
มีใจเย็นเยือกเย็น
ใจกว้าง
แม้แม้คุณ
เป็นคนคบได้นะเมเมคาเนี่ยเป็นคนคบได้จะบอกเลย
แม้แม้คนรักจะตุ๊บตับเขาก็จะยิ้มให้
อื
<laughs> เดี๋ยวก่อนหนูมีความรู้สึกว่าเข้าบ้านหนูแล้วหนึ่ง
ม
<laughs> แม้คนรักจะตุ๊บตับ
<laughs> พูดพูดถูก
<laughs>
เขาก็จะยิ้มให้
ไหมเนี่ยพูดถูกไหม
พี่ลินดาดูดิ
เพราะผม
แล้วแล้วเม
ทำไมเขาพูดกับหนู
ผมแบบ
เมคามีเลข
แบบนั้น
เป็นเป็น
มีเลขประจำตัวเลขอะไรบ้างที่มันติดตัวเราเลขที่เรารู้สึกมันเด่นเด่นที่สุดในร่างในในตัวเราอะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือที่เวลาตกฟากอะไรเลขอะไรที่ที่ชัดที่สุด
แบบเลขเลขเดียวหรือเลขคู่ครับ
เลขคู่โอเคถ้าเลขคู่อะได้แต่อย่าเพราะเขามีเลขเดี่ยวเยอะไงคนนั้นอะเธอต้องอยู่เลขคู่ไม่งั้นเธอก็อยู่กันไม่ได้
ถ้า ครับ
อืม ต้องเลขคู่ต้องช่วยกันเพราะว่าเขามีเลขเดี่ยวแล้วแล้วเราอะจริงๆแล้วเราเกิดวันที่เท่าไหร่เจ้าไอ้เจ้าชิด้า เกิดวันที่เท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่วันไม่ใช่เวลาตกฟ้าของเธอ
เลขสุดท้ายคือเลขเก้าค่ะ
เลขเก้าโอเค
สองเก้า
ไม่มีปัญหา อ๋อสองมีด้วยถ้ามีสองโอเคค่ะถ้ามีสองโอเคเลยอืมตัดหนึ่งออกไปอย่าจำว่าตัวเองมีหนึ่งจำพยายามลืมมันไปซะ
ไม่ไม่คือด้วย
ตัดสองเอาสองไว้
ด้วยนิสัยแล้วก็คือด้วยบุคลิกเราอะขอขอเรียนแบบนี้นะคะเช่น แม้กระทั่งเรื่องการเรียนตั้งแต่เด็กๆอะ เราเป็นคนที่ถามว่าเรียนเป็นเรียนคนที่เรียนเก่งไหมเรา ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่ง แต่เรา ยึดถือตรงที่ว่าเรามีความมุ่งมั่น ทุกคนทำได้ฉันก็ต้องทำได้ เขามีสองแขน